อ่ะ นักเรียนเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อก่อน วันนี้มีใครลาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่พี่เก้า
โอ้ย กิติพัฒน์ไม่มา
ลาหรือขาด
มันไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้
เออเว้นให้ก่อน ธีรพัฒน์
ใช่ไหม
เจนิพัฒน์
มาครับ
เฮ้ย ถูกแล้ว ธนวัฒน์
ครับ
ธีรนันท์ไม่มา พิพัฒน์ธนชัย วรวิทย์
มาครับ
วุฒิ
อ้าว กูไม่
วุฒิชัย วุฒิชัย
นู่นวุฒิชัยกินมาม่าอยู่
สุภชัย สุภชัยก็กินมาม่า อนาวิน อภิวิทย์ อภิวิทย์
มา
เจรภาส สัตริน
ครับ
ธีรพัฒน์
มาครับ
กำชัย
กำชัยเล่นเกมอยู่นะ
อ่ะ ทีนี้เราเรียนเรื่องการถ่ายโอนความร้อนไปแล้วใช่ไหม
เหี้ย
ครูจะทดสอบพวกหนู เดี๋ยวให้แบ่งทีม เฮ้ยอันนี้นั่งกี่คน สองสี่ สองสี่ ไอ้หนูมาฝั่งนี้ด้วยหนูอยู่ฝั่งนี้ หนูอยู่ทีมนี้
ผมอยู่ทีมนี้ครับ
ไม่
ไม่ครับ ไม่ครับผมอยู่ทีมนี้
ไม่
นี่อยู่ฝั่งนี้ดิ
ผมอยู่ทีมนี้
ไม่เอาหนูอยู่ฝั่งนี้
ผมอยู่ทีมนี้
ไม่เอา
เพื่อนผมอ่ะ
ทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดเลยมาหนูขยับมาให้เพื่อนนั่งด้วย
นี่ไง ไอ้กำชัยนั่งอ่ะ
มากำชัยนี่ อ่ะ โอเค ฝั่งนี้เป็นทีมหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นทีมสองหนูด้วยนะ โอเค ทีนี้กติกาก็คือครูจะให้พวกหนูอะเลือกรูป ทีนี้ข้างหลังรูปก็จะมีคำถาม เออ นักเรียนแต่ละกลุ่มให้ตอบให้ถูก ถ้ากลุ่มไหน ตอบได้คะแนนเยอะสุดก็ชนะไป โอเคไหม โอเคไหม เข้าใจไหมเนี่ย ให้กลุ่มหนึ่งเริ่มก่อน กลุ่มหนึ่งคือฝั่งนี้ กลุ่มหนึ่งเลือกแผ่นป้ายไหน
ไอเด็ก ไอเด็ก เออ ใช่ไหมครับ
อันนี้เหรอ
ผมเลย
เรื่องนี้นะ
อ่ะ รอดูคำถามนะ ให้ตอบหลังจากที่ครูนับเด้อ
ครับ
อ้าว อันนี้โดนแจ็คพอตลบคะแนน 5 คะแนน
มา
ไป กลุ่มสอง
เอา เอา เอาน้อยเพื่อน เอาน้อย
ไม่
อันนี้เหรอ
เอาผีครับ
น้อยครับ
ก็มอสไม่ว่าอะไรวะ
ผี น้อย ผี
มอสว่าอะไรวะ
แกต้อง
การทำความร้อนเกิดขึ้นได้ยังไง
ร้อนอ่ะ
จากแดดครับ แดด
การนำความร้อน
ใช่เหรอ
จะลุกจากอะไร ความร้อนของดวงอาทิตย์ของมัน
อะไรเนี่ย อะไร
ไม่การนำความร้อนอ่ะมันต้องอะไร
เขย่ามือ
ไม่ใช่
สะบัด
มันต้องอะไร
การสลัดที่
เอาไปถู
ไม่ใช่
ระเหย ระเหย
10 9
การระเหิด
8 7
เสพติด
เสียงการจุดไฟครับ
6 5
ประกายครับประกาย
4 3
กระเด็นกระเด็นกระเด็น
2 ฮะ
ไฟไหม้ครับ
1 0
หัวของติดอากาศร้อนครับอากาศร้อน
หมดเวลา การนำความร้อนคือการถ่ายโอนความร้อนใช่ไหม
ไอ้หลานมันไม่ตอบอ่ะ
อะไร โดยทำไม
เด็กกู
ดวงอนุภาคต้องสั่นอันนี้ไม่ถูก กลุ่มหนึ่งกลับมา กลุ่มหนึ่งเอารูปไหน
เอา
เอาไป
แมวครับแมวแมวครับ
แก
ไม่กลุ่มหนึ่งอะ
แมว แกลบแกลบ แมวครับ
เอา
มันก็ไม่ต้องมึงดีไปดอกกูร้อนไหม
วัตถุที่ยอมให้พลังงานเน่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 
อะไร
วัตถุที่ให้พลังงานความร้อนได้ดี
เล็กเล็ก เล็ก
ทำอะไร
เรียกว่าอะไร
เอาแม่
ทองแดง
ไม่ทองแดงเป็นชนิดแล้วไอ้พวกทองแดงอ่ะเรียกว่าอะไรอ่ะให้ช้อยระหว่างตัวนำความร้อนกับตัวความร้อน
โลหะโลหะ ชั่วโมงความร้อน
ฮะ
ชั่วโมงความร้อน
โอ้โหทีมพวกเราไปให้ ใช่
10ยังไม่ถูก9
แปดตัวนำความร้อน
ความร้อน
8
5 4 3 2 1 0หมด
ตัวนำความร้อน
ทีมพวกเราไปให้เด้อ เก่งมากเลยครับแกลบ
5 นาทีอ่ะ
แกดูเพื่อนเหรอ
อ่ะ
แกดบไงเฮ้ยเอาอะไรดีเพื่อน ฮอทดอกฮอทดอกฮอทดอก
เดี๋ยว ฮะ
ฮอทดอก
มันดับเฮ้ย
การถ่ายโอนความร้อนนี่มีรูปแบบอันนี้
ไม่ใช่แม่ครับ
เออถูกต้อง
ผมบอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
กลุ่ม
เยี่ยมมาก
หนึ่ง
เชี่ยกูติดลบไอ้เหี้ย
กลุ่มหนึ่งเอาไหน
เอา
เอาไอ้ตุนจะแกเออไม่ใช่
อันไหน
เอาเป็นไอ้
เอาขโมยที่มันเต้นอ่ะ เอาเงาะป่าครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
การถ่ายโอนความร้อนคืออะไร
การถ่ายทอด
เอาเพื่อน
ไม่ใช่ถ่ายทอดอะไรถ่ายทอดอะไร
ถ่ายทอดความร้อน
เออจากไหนไปไหน
จาก
จากชุนหวนไปหาที่ไหน
ไม่ใช่10
จากต้นจากอะไรวะ
9
จากต้นสู่บน
8เกือบถูกแล้ว7
จากข้างล่าง
จากข้างล่างสู่ข้างบน
ไม่ใช่
จากตรงกลางสู่ข้างล่าง
5ไม่ถูก
จากความร้อน
จากเราไปข้างล่าง
3
2 1
เออ
โทรศัพท์
ก็คือการถ่ายโอนความร้อนจากอุณหภูมิสูง